มาต่อกับงานปูบดอัดนะครับ หลังจากที่แก้ซอฟไปนะครับ อันนี้ก็ทำการสเปรย์น้ำก่อนแล้ว ก็ทำการฉีกปูได้เลยนะครับ อยู่กับทีมงานรถน้อยแต่ 100% นะครับ <laughs> เห็นแค่นี้ก็ทำงานผ่านอยู่นะครับ วันนี้ไก่น้อยทำการแสดงนะครับ ลุยโอทีเลย งานมันกระจอกกระแจกเยอะนะครับ ก็เลยต้องลงมือเอง อันนี้ก็งานปูยาวแล้ว ให้เขาแสดงบ้าง แปลงนี้100 กว่าเมตรนะครับ 150 เมตร สเตย์700ถึง100 850ก็150 เมตรนะครับ ยางอ่อนเส้นหนึ่งนะครับ มันรั่วซึมได้ ทำให้ใส่เกียร์ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ มันจะกระตุกกระตุกหน่อย ยาง ลมยาง ดอกยาง ความสูงต่ำของดอกยาง มีผลต่อการทำงานของระบบเกียร์ครับสำหรับตัว 140K อันนี้ไม่ได้มโนหรือคิดไปเองนะครับ ก็คือ ลองมาแล้วนะครับ คือจับจุดได้นะครับ พูดง่ายๆไปจับจุดได้ แต่ก่อนใส่ยางรอดอกนะครับ ทีนี้ก็ดอกยางไม่เสมอ ก็คือเปลี่ยนไม่เสมอกันนะครับ เปลี่ยน ข้างหนึ่งข้างละเส้นบ้าง สลับกันด้านหน้าด้านหลังทีนี้ มันกระตุกนะครับตอนแรกก็ว่าเป็นกระรถหรือเปล่านะครับ ทีนี้พอได้มีโอกาสได้ใส่ยาง แท้ยาง ใหม่นะครับ ก็ ความแตกต่างมัน ทำไมรถมันถึง ขับสนุกขับนิ่มกว่าเดิมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยจับจุดได้ครับอ๋อเป็นนอนยางนี่เอง อันนี้พอดึงปูข้างหนึ่งเต็มก็จะดึงมิกอีกข้างหนึ่งใช่ดึงมิกดึงเพื่อให้ความหนามันลดลงนะครับ อีกข้างหนึ่ง ดึงแล้วก็รถบดเหยียบตาม แล้วเราค่อยปูทับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังปู ฝั่งที่เห็นอยู่นี่นะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ สำหรับช่องเก๋เกรดเดอร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ฝาก อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทางเพจเก๋เกรดเดอร์คนสร้างถนน V2 นะครับ ซึ่งทำเพจ ใหม่อีกอันนะอันหนึ่งโดน เรียกว่าแฮกก็ไม่ใช่ว่าแฮกดอกเรียกว่าเสียรู้นะครับ เสียโง่ให้ พวกมิจฉาชีพไปนะครับ ตรงหัวแปลงต้องไล่วัสดุเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เวลาเรามิกหรือปูไปเนี่ยเราไม่ได้ เรียกอะไรล่ะ หลบวัสดุนะครับ หรือว่าหักหลบนะครับ เราลาดติดใบมีดไปเลย มันก็จะ อุ้มไปอยู่หัวแปลงหมดนะครับ อย่าชนกันเด้อ <laughs> แล้วก็ปูเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอดึงอีกข้างหนึ่งมิก แล้วก็จะได้ปูกลับคืนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เก๋เกรดเดอร์ลาท่านผู้ชมแล้วนะครับ สวัสดีครับ